สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ได้อยู่เกม Princess Connect Rewrite กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดกาชากับเกมนี้กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งตู้ตัวละครที่เราจะเปิดกันเนี่ยเป็นตู้ตัวละคร rerun นะครับผมนั่นก็คือเคียวกะฮาโลวีนนั่นเองนะครับ ทำไมผมอยากเปิดเธอนะครับผมก็เพราะว่าหลักๆเลยเธอเป็นตัวละคร support สายเวทที่โคตรโกงเลยนะครับผมดูนี่สิลดกรอบป้องกันศัตรู100หน่วยเพิ่มพลังโจมตีเวทให้เพื่อน3,000กว่า และถ้าเอามายืนคู่กับหลายตัวในทีมผมที่เป็นสายเวทนะผมบอกเลยว่าจะโกงมาก ถ้าเอามายืนคู่กับเคียวกะธรรมดาเนี่ยจะแรงมากๆ แล้วก็ฮาซึเนะด้วย ถ้าเอาเคียวกะฮาโลวีนมายืนคู่กับฮาซึเนะที่กำลังจะเป็น4ดาวไม่ใช่4ดาวหรือ6ดาวของผมเนี่ยจะเก่งมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยืนคู่กับแคลแคล6ดาวเนี่ยจะแรงมากๆ ผมบอกให้เลยนะ เนี่ยคือจะเป็นทีมสายเวทเต็มตัวเอามายืนคู่กับแคลซัมเมอร์ก็ได้หรือมาโฮซัมเมอร์ก็ได้เหมือนกันอ่ะสองตัวนี้ก็ยืนได้นะ เพราะเป็นตัวละครตัวเวทที่ยิงแรงมากๆนะครับผมก็ไม่ได้กากเลยนะครับสองตัวนี้ดังนั้นเคียวกะฮาโลวีนก็จะเป็นต่อ ID ผมมากเลยนะครับผม ก็จำนวนเพชรที่เราจะเปิดกันเนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณ 4,500 เพชรนะครับผมเนื่องจากว่าไม่ใช่ตัวละคร limit นะครับแล้วก็เป็นตัวละคร rerun ก็จะประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเคียวกะฮาโลวีนนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะไม่เกลือนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันทำให้ผมเกลือมาหลายรอบมากๆเลยนะครับผมอ่ะมาเริ่มด้วยตั๋วธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับผม เรียบร้อยก็เกลือนะครับตัวธรรมดามาเรียบร้อย เอาล่ะต่อไปจะเป็น main course ของเรานะครับผม นั่นก็คืออุ้ย โอ้โหอันดับ3โอ้โหเปิดมาอันแรกก็ได้อันดับ3เลยเหรอ โอเคก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ อ่ะมาต่อไป main course ของเราแหละ 4,500 เพชรนี้ก็คือ3 multi นะครับผมก็หวังว่าเคียวกะฮาโลวีนจะออกให้ผมนะครับในคลิปนี้ มา multi แรก let's go โอ้โหดูสิเกมดูนี่สิท่านผู้ชมเกมเนี่ยมันเกมเกลือเว้ย แม่งไม่ใช่เกมที่ผมรักเลยเว้ยเกมเนี่ยเล่นยังไงก็เกลือเว้ยเข้าใจปะเปิดกาชาให้ตายยังไงก็เกลืออยู่ดีมันไม่มีทางเลยเว้ยที่ผมจะได้ตัวละครดีๆจากเกมนี้มาสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะเข้าใจปะ เฮ้ยเกมนี้มันหวังอะไรไม่ได้วะแม่งแย่มาก อ่ะมาดูอันดับดีกว่า อ่ะทองอะอะไร โอ้อันดับ3โอ้โหเอาอันดับ1โอ้มาอีกมาอีกแล้วมาอีก เชีย3บอกให้เอา1กับ2ก็ได้โอ้โหทอง3อันติด โอ้โหแล้วก็3อันติด กูถามจริงๆให้อันดับ1กูมาก็ได้เปล่าวะฮะ โอ้ยมาติดต่อไปนะครับผมไป โอ้โห ดู มันทำ แม่งโล่งดาวหลุดดิ้งไม่มีเหี้ยอะไรเลยโอ้ โหแม่ง หวังว่าตู้ตัวละคร limit จะไม่เกลืออย่างนี้นะ เข้าใจไหมตู้เคียวกะฮาโลวีนก็เกลือแบบโอ้เกลือยับเลยว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอะทองเลยอะ โอ้โหอันดับ3 3อีกแล้วเหรอ กูขอ1กับ2ไม่ได้หรือไงฮะ มันจะขอยากอะไรขนาดนั้นน่ะ เอามาเหลือกันแค่ multi สุดท้ายนะครับผมเคียวกะ ถ้าเธอยังรักฉันจริงก็ออกให้ฉันใน multi นี้นะ ป้าย ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ โอ้ย เนี่ย ฮ่า ระดับอะไร 3อีกแล้ว อะไรวะ อันดับ3อีกแล้วเหรอ เอาทองไปอีกอันนึง โอ้โห แล้วก็3ตามเคย อะไรวะ อันดับ1กับอันดับ2ไม่คิดจะมีให้เลยจริงๆใช่ไหม แล้วดูอะไรไหม เศษที่ได้มาเนี่ย แม่งแลกตัวละครไม่ได้ เพราะมันเป็นตัวละคร limit เว้ย ถึงเก็บเสร็จมาก็แลกไม่ได้ รู้หรือเปล่า คือเอามาก็ไร้ประโยชน์ไง โอ้ย ให้ตายยังไงกูก็เกลือเกมนี้ว่ะ เล่นให้ตายยังไงก็เกลืออยู่วันยังค่ำนะครับผม เอามา ช่วงนี้ก็มีอีเวนต์คูณ2โหมด hard เนาะ ผมก็ไปเล่นด่านตัวละครพวกแบบ ตัวละครที่ยังไม่5ดาว ผมก็เล่นมาเยอะเหมือนกันนะ อ๋ออันนี้ตัวละครอีเวนต์นะครับผมก็ทำสีดาวแล้วแหละ เดี๋ยวก็จะเล่นไปเรื่อยๆ ก็เผื่อ
はやればできる子なのです。
ทำ 5ดาวได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวได้รู้เลยว่ามีตัวละครไหนทำ5ดาวได้บ้างนะฮะ ดูท่าทางแล้วน่าจะไม่มีปะใช่ไหม ไม่น่ามีหรอกครับผมท่านผู้ชม น่าจะหมดแล้ว เพราะว่าตัวละครพวกนี้ก็เป็นตัวละคร limited ของอีเวนต์ต่างๆ อ่ะ หมดแล้วนะครับผม โอเค ก็อย่างอีเวนต์คูณ2 drop rate ด่าน hard ก็กำลังจะหมดไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้เกี่ยวกับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะไปทำฮาซึเนะ6ดาวนะครับ ผมก็จะตีเวทได้แรงขึ้นแบบมหาศาลเลยนะ ก็ อีกไม่นาน น่าจะพรุ่งนี้นะครับผมน่าจะได้ฮาซึเนะ6ดาวแล้ว
あなたの力をこれまでより
โอเคนะครับผมท่านผู้ชม
強く感じます。
งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
暖かくて胸がキュンキュンしちゃいます。
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
<laughs> やばいですね。